อย่างกับสมเด็จก็เหมือนกันผมจะบอกเสมอนี่ไง ถ้าคุณอยากจะเล่นสมเด็จ ได้คุณเอาเจ้าคุณสุพจน์ไปอ่ะ เป็นเส้นชี้วัดถ้าเนื้อ ไม่ผ่านเจ้าคุณสุพจน์ ก็ไม่มีทางที่จะเป็นสมเด็จแท้ ง่ายๆแค่นี้ แค่คุณมีเจ้าคุณสุพจน์ตั้งต้นไว้ส่องหนึ่งองค์ พระ เก๊ที่ไม่ถึงพระสมเด็จโตเนี่ยคุณจะคัดออกได้ ไปกว่าค่อนวงการ นะครับ เห็นไหมแล้วเวลาคุณส่องเนื้อสมเด็จ เจ้าคุณสุพจน์เนี่ย คุณจะตกใจเลยว่าเฮ้ย ทำไมมันเก่าจัง แค่85ยังเก่าขนาดนี้ แล้วถ้าถึงสมเด็จโตจะเก่าขนาดไหนอะ มีเก่ากว่า85ให้ดูไหมเอาปูสุกไป ตะกั่วถ้าหลอมใหม่มันจะกลายเป็นโลหะใหม่ทันทีครับ
กล้อง
นี่อันนี้ปู่สุก100 ปี อันนี้90 ปี เห็นไหมครับ ที่เราไม่รู้เพราะเราไม่เคย ซื้อพระแท้ไว้ส่องที่บ้านแค่นั้นแหละครับ เหรียญสร้างชาติมีจานผมมีองค์เดียวเองครับแล้วก็ไม่สวยด้วย สมเด็จแบบนี้ปีอะไรครับ ยอดขุนพล 95,000 ครับพี่เซียนชั้นครู ปีไหนครับ ปูหนังมีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือหายากนะพระแบบนี้หายากครับ อ่ะอันนี้เก็บ แล้วก็อันข้างบนก็เก็บออกด้วย อันนี้ต้อง95ครับ เห็นไหม95โอมีสมเด็จปูนาค95หลังเรียบเมื่อคืนไหมหยิบมาสัก2 องค์ แน่นอนแฟนเพจผมรู้เลยว่านี่95ครับ เพราะไม่ถึง85ไง ซึ่งพอไปเทียบกับ95ปู่นาค เนื้อเดียวกันไหม เดียวกัน สาเหตุที่เราไม่รู้อ่ะ เพราะเราไม่เคยเอาพระแบบนี้เก็บไว้ดูที่บ้านไง เราไม่เห็นบ่อยๆเราก็เลยไม่เข้าใจ ฉะนั้นเราเลิกเล่นพระโดยการฟังครับเราเลิกเล่นพระโดยใช้จินตนาการได้แล้วเรามาพิสูจน์ สามารถดูพระแพงได้จากพระถูกที่สร้างในปีเดียวกัน ง่ายๆอ้าวไป เครื่อง คุกลัก ส่องไปปังแท้ไหม แท้แน่นอน เนื้อเดียวกับปิดตาพุงป่อง แบ่งสมเด็จองค์ครูเจ้าคุณสุพจน์เอาเหรอครับน่าจะเหลือ องค์เดียวหรือสององค์ ว่าแล้วเพราะคุณเก่งไง เนี่ยองค์ครูที่เอาไปใช้เป็นประตูสู่วัดระฆังได้ นะครับ เพราะอะไรเพราะ18มันแบบนี้ไง เห็นไหมมันต่างกันเยอะไง แล้วจริงๆสมเด็จเจ้าคุณสุพจน์เนี่ยก็เป็นหมื่นมาช้านาน อย่างนี้ปีอะไรหยิบมาคุณต้องรู้แล้วหลัง 2500 ได้3คนเดี๋ยวให้แอดมินส่งรูปให้ อย่างเงี้ยต้องรู้แล้วหลังปี 2500 เนื้อแบบนี้ พลิกหลังมา แน่นอนครับยังไงก็หลังปี 2500 เพราะเทียบเคียงได้กับเนื้อแบบนี้ แก่กว่าหน่อยนี่คือศูนย์กว่าแต่ไอ้คันจะไปเทียบเคียงให้ไปถึง นะครับ สมเด็จโตยังไม่ผ่าน85เลย
มีใครไปขายด้วย
ครับ มีใครใส่ไข่ปลาแทนผมนะ
มี
ขอบคุณมากพี่สาริตนะ อย่างนี้95อยู่ตรงหน้าเอาตาแผ่นดินอันนี้พิมพ์8อันนี้พิมพ์นิยม ต้องมันจะเรียกว่านิยมได้ไหมเอาว่าที่มีประสบการณ์แล้วกัน นี่ นะครับ สมเด็จตาแผ่นดิน มีประสบการณ์โดนยิง6นัด ไม่เข้า สมเด็จตาแผ่นดิน ความหมายของในตาแผ่นดินคือเครื่องสูงที่กันคุณใส่ได้ทั้ง12เชื้อชาติ ถ้าถามผมว่าสมเด็จอะไรที่ทรงอานุภาพ ไม่นับถึงสมเด็จหลากหลายหลายล้าน ไปหาใช้ครับ เกิดในฤกษ์ที่ดีก็คือฤกษ์ที่ใช้เสกให้เกิด สมเด็จนี้ขึ้นมาคือวันราชาฤกษ์22 ตุลาคม 2495
โอ้พวกรัก1,000
ขอบคุณมากๆด้วยรักจากดวงใจฉัน
เอาไปต่อไม่
อ่ะเรียบร้อยจบครับ เม็ดนี้มาจากไหน แหม เอาองค์ครูเมื่อกี้กับมาอีกทีที่มีรักมีทองอ่ะ เห็นไหม อันนี้พิมพ์ห้อยพระบาท
ไม่ขาดที่
เห็นไหมรัก100 ปีแกะออกมาลูก
อะไรนี้
เอาอันที่มีรักเต็มๆ
ฮะ โอเค
2,200 องค์เข้ม
นี่
เห็นไหมครับ อ่ะแกะองค์ครูมา พอคุณดูลักองค์นี้เป็นคุณก็ไปดูตะกรุดเป็น เนี่ย องค์ที่ทาลักกับลูกที่มีลักดำข้างในเอาไม่เป็นไร คุณดูลักองค์นี้เป็นคุณก็จะไปดูตะกรุดได้ อ้าวตะกรุดอันไหนเอาอย่างนี้ดีกว่า ครับ พี่จงรักเขาปิดอะไรรู้แล้วใช่ไหมครับ นี่ เห็นไหมสมเด็จเจ้าคุณสุพจน์ยุคต้นเนี่ย หลังกระดานเนี่ยเนื้อนี่ใกล้กับวัดเงินคลองเตยใกล้กับบางขุนพรหมเลยเนี่ยผมจะบอกให้ เขาฝนไปทำยาด้วย เนี่ยมีการฝนไปทำยาด้วยครับ เห็นเนื้อในเลยเห็นไหม องค์เนี้ย เอา 3,500 แหมองค์นี้นี่จัดเหมือนกับเนื้อบางขุนพรหมดีๆนี่เอง 3,500 บาท แอดมินจะมียาของพี่อยู่อะข้างนอกอะถามเจ้าโอมที่ใครไปเก็บไปยา
อ๋อยาธาตุอะ
ครับ ว่าสัญญาณพี่เขาดีเลย อันนี้ 3,500
ปิดแล้วค่ะพี่ชาลี
พี่ไพรีโอ้โหองค์นี้นี่จัดครับผมบอกเลยจัดมากอะองค์เนี้ย
รถแก้วตัดที่เหลือ
ไหนแกะดิให้เจ้าโอมถ่ายรูป
เจ้าคุณสุพจน์ใช่ไหมคะ
ใช่พิมพ์ปกโพ